สวัสดีครับ อยู่กับผมรินอีกเช่นเคย และวันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง Klienten ปี 2022 เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อเกรเกอร์กำลังมีสัมพันธ์สวาทอันร้อนแรงกับสาวสวยคริสติน หลังจากเสร็จกิจ คริสตินก็แยกตัวออกมา โดยระหว่างที่คริสตินลงลิฟต์เธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความทุกข์ใจ คริสตินพยายามรีบเดินกลับบ้าน แต่ระหว่างเดิน เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินตามเธอมา เธอเลยรีบเดินเข้าบ้าน เมื่อเธอเดินมาถึงบ้าน เธอกำลังจะเดินเข้าห้อง ตอนนั้นเอง ชายที่ชื่อจิมมี่ก็มาเรียกเธอก่อน จิมมี่นั้นต้องการเงินจากคริสติน คริสตินร้องไห้ออกมา และบอกว่าเธอกำลังพยายามอยู่ ทันใดนั้น จิมมี่ก็กระชากกระเป๋าของเธอไป และเอาเงินของเธอไปจนหมด และเขาก็เดินจากไป คริสตินเครียดจนร้องไห้หนักขึ้น เธอเข้ามาสูบบุหรี่ในห้อง แต่ไม่นานก็มีคนมาเคาะประตูห้องเธอ คริสตินคิดว่าเป็นจิมมี่เลยเปิดประตู แต่คนที่อยู่หน้าประตูไม่ใช่จิมมี่ แต่กลับเป็นชายคนหนึ่งที่แต่งตัวเหมือนหมอ เขามาพร้อมกับเข็มฉีดยา เมื่อคริสตินเห็นแบบนั้นก็กรีดร้องเสียงดัง เธอพยายามปิดประตูแต่ไม่สำเร็จ เขาบุกเข้ามาในห้องของคริสตินได้สำเร็จ คริสตินรู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่าเธอถูกมัดอยู่บนเตียง และเธอก็ถูกปิดปากด้วย คนที่มัดเธอก็คือชายสวมแว่นที่ใส่ชุดหมอนั่นเอง คริสตินพยายามกรีดร้อง แต่ชายปริศนาเปิดวิทยุเพื่อกลบเสียงทันที จากนั้นเขาก็หยิบมีดผ่าตัดออกมา และผ่าท้องคริสติน คริสตินเจ็บปวดมาก เธอร้องไห้ออกมาเป็นเลือด ชายปริศนาผ่าท้องคริสตินและล้วงเอาทารกตัวน้อยในท้องของเธอออกมา ก่อนจะนำร่างทารกใส่ไว้ในขวดโหลสำหรับดอง ภาพตัดมาที่ห้องทำงานของซูซานฮัตแมน เธอเป็นนักจิตวิทยา และตอนนี้เธอกำลังบำบัดชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอีริกอยู่ เมื่อบำบัดเสร็จซูซานก็บอกอีริกว่าอย่ากังวลเรื่องคู่แข่งทางธุรกิจจนเกินไป ทั้งคู่คุยกันอย่างสนิทสนมจนไม่นาน อีริกก็ออกจากห้องไป ซูซานเองก็เตรียมกลับบ้าน เธอโบกมือทักทายชายที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ก่อนจะออกจากห้องไปอีกคน ซูซานเดินมาหาโจฮัน ผู้ช่วยสาวของเธอเกี่ยวกับกำหนดการในวันพรุ่งนี้ โจฮันบอกว่าพรุ่งนี้เธอมีบรรยายและจะมีชายคนใหม่ที่ชื่อมาร์คชีเดเนียสมาเข้ารับการบำบัด โจฮันเตือนว่าเธอหาข้อมูลมาร์คแล้ว ปรากฏว่าชื่อนี้เป็นชื่อของคนที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อ 5 ปีก่อน ซูซานจึงคิดว่าชายที่ชื่อมาร์คนี้จะต้องไม่ปกติอย่างแน่นอน แต่เธอก็ตกลงที่จะทำการบำบัดให้กับมาร์ค ซูซานกลับมาบ้านและมาเจอกับเฟเดริก สามีของเธอ และรีเบคก้า ลูกสาวที่กำลังนั่งเล่นแท็บเล็ตอยู่ ซูซานใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ ตอนค่ำซูซานได้ยินข่าวเกี่ยวกับการฆาตกรต่อเนื่องที่ไล่ฆ่าหญิงตั้งครรภ์และผ่าท้องเอาเด็กออกมา ซึ่งตอนนี้เหมือนว่าฆาตกรคนนี้จะเข้ามาในเมืองที่ซูซานอยู่เสียแล้ว ซูซานดูข่าวด้วยความเครียดก่อนจะจดบันทึกบางอย่าง ซูซานรีบเอาสิ่งที่จดไปตรวจสอบกับบันทึกของเธอ ปรากฏว่ามันมีข้อความบางอย่างที่ตรงกัน ซูซานนั่งตรวจสอบจนเฟเดริกต้องมาชวนเธอเข้านอน วันต่อมาซูซานมาบรรยายในมหาวิทยาลัยเรื่องการแก้ไขอารมณ์ให้นักศึกษาฟัง เมื่อซูซานบรรยายจบ เธอก็มาทำงานที่ห้องทำงานของเธอ ไม่นานมาร์กก็มาพบซูซาน มาร์กดูเป็นชายแปลกๆ เขาดูมีปัญหาตั้งแต่ค่าใช้จ่ายในการเข้าบำบัด แต่ซูซานตัดปัญหาโดยการให้มาร์กเข้ามาในห้องบำบัดได้เลย เมื่อเข้ามาในห้องบำบัด ซูซานก็ใช้นาฬิกาทรายในการจับเวลา มาร์กมีท่าทีที่ไม่ปกติมากๆ ซูซานเลยถามว่ามาร์กมาบำบัดด้วยเหตุผลอะไร มาร์คเลยบอกว่าเขามาเพราะเขาคิดว่าเขาอยากตาย แต่เขารู้สึกว่าการฆ่าตัวตายมันไม่น่าภูมิใจ เขารู้สึกว่าบางชีวิตสมควรตายมากกว่าคำพูดของมาร์คดูน่ากลัวจนซูซานถามว่ามาร์คเคยเข้ารักษาอาการทางจิตเวชไหมมาร์คบอกว่าไม่ซูซานบอกว่าเธอไม่สามารถบำบัดมาร์คได้ พฤติกรรมของมาร์คดูรุนแรงเกินไป มาร์คหัวเราะเยาะและบอกว่าซูซานคงบำบัดแต่คนที่มีเงินใช่ไหมซูซานบอกว่าไม่ใช่ มาร์คหันไปเห็นรูปรีเบคก้าเลยหยิบเรื่องลูกสาวของซูซานมาพูดจนซูซานหน้าเสีย มาร์คยังคงบอกต่อว่าเขาไม่มีครอบครัวและเขามองว่าโลกนี้เป็นเกม ซึ่งเขาจะชนะในเกมของเขาเสมอ มาร์คทำให้ซูซานเสียสมาธิ เขาขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนจะเดินออกไป โดยมีโจฮันที่อยู่หน้าห้องเดินไปส่งที่ห้องน้ำตอนนั้นเองซูซานก็เหลือบไปมองเห็นเอกสารในเสื้อคลุมของมาร์ค เอกสารนี้เป็นตั๋วเรือเฮิร์ชชาวเบอร์เกนซึ่งมีชื่อเธออยู่ด้วย เมื่อซูซานเห็นเอกสาร เธอรู้สึกว่าหลายอย่างไม่ปกติ เธอพยายามโทรหาเฟเดริก แต่เขาไม่รับสาย ตอนนั้นเองมาร์คก็เปิดประตูเข้ามา ซูซานรีบเอาเอกสารซ่อนไว้ด้านหลัง และบอกว่าเธอต้องการยกเลิกการบำบัดก่อน เธอจะคืนเงินให้เขา แต่มาร์คไม่ยอม ซูซานเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัย เธอเลยตะโกนเรียกโจฮัน มาร์คบอกว่าไม่มีใครอยู่แล้ว ซูซานตกใจมาก เลยเดินออกมาหน้าห้อง มาร์คก็เดินตามมาด้วย ปรากฏว่าโจฮันไม่อยู่จริงๆ ซูซานตะโกนเรียกโจฮัน ตอนนั้นเองมือถือของโจฮันก็ดังขึ้น ซูซานรู้ทันทีว่านั่นเกิดเรื่องไม่ดีกับโจฮันแล้ว เธอพยายามหนี แต่มาร์คเข้ามาปะทะเธอจนเธอล้มลง มาร์คหยิบผ้ามาปิดปากซูซาน ซูซานพยายามหนีอย่างสุดความสามารถ สุดท้ายเธอถีบร่างของมาร์คกระเด็นก่อนที่จะรีบวิ่งไปหลบในห้องน้ำ ซึ่งในห้องน้ำก็มีร่างของโจฮันที่ถูกปาดคอนั่งอยู่ ซูซานเมื่อเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก ทางมาร์คใช้เวลาสั้นๆ ในการทำลายกลอนประตูห้องน้ำและบุกมาจับตัวซูซานกลับไปที่ห้องทำงานได้สำเร็จ มาร์คบอกว่าเขาต้องการบำบัดต่อ และเขาจะต่อเวลาจนกว่าจะพอใจ ซูซานรู้สึกกลัวมากๆ เธอมองไปรอบๆ และเห็นเพื่อนที่อยู่ตึกตรงข้ามทักทายเธอ แต่ด้วยระยะที่ไกล ชายคนนั้นเลยไม่เห็นว่าซูซานโดนจับอยู่ มาร์คเดินไปรอบๆ และพบกับบันทึกของซูซาน เขาอ่านมันและเริ่มพูดอะไรบางอย่างจนซูซานจับได้ว่ามาร์คคือฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าผู้หญิงท้องนั่นเอง ซูซานพยายามใจเย็นและใช้สติ เธอบอกมาร์คว่าถ้าต้องการให้เธอบำบัดต่อ มาร์คจะต้องแก้มัดให้เธอ เพราะเธอจะต้องทำการจดบันทึกด้วย มาร์คนิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะไปปลดเชือกที่มัดมือเธอ และมัดขาเธอกับเก้าอี้แทน ซูซานพยายามมองไปที่เพื่อนตึกตรงข้าม แต่ตอนนี้เขานั่งหันหลังให้เธออยู่ ซูซานบอกให้มาร์คหยิบสมุดบันทึกมาให้เธอ มาร์คเดินไปหยิบอย่างว่าง่าย มาร์คเปิดบันทึกและเห็นว่ามีบันทึกเรื่องของอีริก เขาอ่านมันอย่างเยาะเย้ย ซูซานถามว่าตกลงจะให้ทำการบำบัดไหม มาร์คเลยยื่นบันทึกคืนให้ทางซูซาน ซูซานนิ่งไปพักหนึ่งจนมาร์คเริ่มหงุดหงิด มาร์คเลยถามว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ ตอนนั้นเองซูซานเลยถามว่าทำไมต้องฆ่าทารกและผู้หญิง มาร์คบอกว่าคนพวกนั้นไม่มีค่าที่จะมีชีวิต ซูซานถามว่าเธอจะถูกฆ่าด้วยใช่ไหม มาร์คยิ้มให้อย่างเจ้าเล่ห์ ซูซานรู้ทันทีว่าหลังการบำบัดเธอจะต้องถูกฆ่าอย่างแน่นอน ซูซานพยายามถามหาเรื่องเหตุผลในการเป็นฆาตกรของมาร์ค แต่มาร์คเลี่ยงที่จะตอบ ซูซานถามถึงการฆ่าครั้งแรกของเขา มาร์กก็ไม่ให้ความร่วมมือซูซานเลยเริ่มหงุดหงิดเธอได้บอกว่าเธอต้องการรับรู้ช่วงตอนเด็กของมาร์คเธออยากให้มาร์คขึ้นไปนอนบนเตียงและหลับตามาร์คนิ่งไปพักหนึ่งเขาตัดสินใจขึ้นไปนอนหลับตาบนเตียงจากนั้นซูซานก็เริ่มทำการบำบัดเธอพยายามทำให้มาร์คย้อนกลับไปตอนเด็กมาร์คหลับตาและบอกว่าตอนนี้เขาเห็นภาพน้องคนเล็กที่ตายไปแล้วซึ่งตอนนั้นมาร์คอายุเพียงแค่3ขวบมาร์คบอกว่าเขาโกรธน้องมากที่ตายไปก่อนเพราะหลังจากน้องตายเขาเลยต้องรับเรื่องเลวร้ายต่อแทนจากนั้นช่วงตอนที่มาร์ค5ขวบเขาก็เริ่มฆ่าสัตว์ตัวเล็กๆไปจนถึงเริ่มฆ่าหมาจนพอเวลาผ่านไปมาร์คก็เริ่มฆ่าคนคนแรกที่เขาฆ่าคืออดัมพ่อของเขาเองระหว่างที่มาร์คเล่าซูซานพยายามเขียนข้อความขอความช่วยเหลือเพื่อส่งให้เพื่อนตึกตรงข้ามแต่เขาไม่ได้หันมาทางซูซานเลยซูซานเลยถามมาร์คว่าตอนที่มาร์คฆ่าคนครั้งแรกเขาอายุเท่าไหร่มาร์คเล่าว่าตอนเขาอายุ10ขวบตอนนั้นเขาอยู่ที่เบาะหลังรถพ่อของเขาพ่อแม่ของเขาเมามากและด้านหลังรถก็มีรถยกอยู่พ่อแม่ที่เมามากนั้นพยายามขึ้นมาบนเบาะหลังเพื่อนอนพักมาร์คเลยเอื้อมตัวไปด้านหน้าก่อนจะปลดเบรกมือเขาเกลียดพ่อแม่มากที่ทำร้ายเขามาร์คออกมานอกรถก่อนจะผลักรถให้ถอยไปด้านหลังรถถอยไปอย่างรวดเร็วจนเหล็กที่ไว้ยกของแทงเข้ามายังร่างของพ่อแม่เขาที่อยู่ในรถระหว่างที่ซูซานฟังเธอพยายามส่องไฟไปทางเพื่อนตึกข้างๆแต่เขาก็ยังไม่ทันสังเกตเห็นซูซานอยู่ดีมาร์คยังคงเล่าต่อว่าตอนนั้นพ่อแม่ของเขายังไม่ตายแต่ทั้งสองคนไปตายที่โรงพยาบาลหลังจากผ่านไป2วันตอนนั้นเองซูซานส่งข้อความขอความช่วยเหลือไปยังตึกตรงข้ามแต่ชายที่ตึกตรงข้ามเดินออกจากห้องไปพอดีมาร์คเล่าต่อว่าเขาถูกตำรวจควบคุมตัวเข้าไปที่โรงพักตอนนั้นเองเขาได้รู้2เรื่องเรื่องแรกคือเขายังทิ้งหลักฐานไว้เยอะมากและเรื่องที่2คือเขาไม่ได้เป็นลูกแท้ๆของอดัมนั่นทำให้มาร์คเกลียดการเป็นลูกของคนอื่นและเป็นลูกที่พ่อแม่ไม่ต้องการและนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการฆาตกรรมของเขามาร์คอยากตามหาพ่อแม่ของเขาแต่มาร์คยังอายุไม่ถึง18เมื่อถึงเวลาที่เขาตามสืบได้เขาก็ตามหาแม่จนเจอซึ่งแม่ของเขาแต่งงานใหม่และเปลี่ยนนามสกุลแล้วเขาตามไปเจอแม่ซึ่งปรากฏว่าแม่ของมาร์คแท้จริงก็คือซูซานนั่นเองซูซานนั้นเอาเรื่องของใครคนหนึ่งไปเขียนเป็นหนังสือจนโด่งดังและเรื่องของคนคนนั้นก็คือมาร์คเมื่อซูซานคิดได้เธอก็ตกใจมากมาร์คลุกขึ้นมาจากที่นอนและยื่นเอกสารแสดงว่าเขาเป็นลูกของเธอให้ดูซูซานยิ่งเห็นหลักฐานเธอยิ่งทำใจไม่ได้มาร์คยังเล่าต่อว่าหลังจากเจอซูซานแล้วเขาพยายามเก็บตัวตอนนั้นเองเขาได้เจอกับฮาเวียร์ชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีฟันน่าเกลียดมาร์คมีความคิดว่าเขาอยากจะกำจัดฟันของฮาเวียร์ทิ้งซะมาร์คถามซูซานว่าให้ทายว่าเขาทำอะไรกับฮาเวียร์ถ้าซูซานทายถูกเขาอาจจะปล่อยซูซานไปก็ได้ซูซานไม่ยอมตอบมาร์คเลยบอกว่าเขาเอาร่างของฮาเวียร์ไปเผาและเอาหลักฐานการมีตัวตนของมาร์คเผาไปกับร่างของฮาเวียร์เพื่อที่เขาจะได้สวมบทเป็นคนอื่นแทนฮาเวียร์ตายในฐานะของตัวเขาหลังจากเหตุการณ์นี้มาร์คก็มั่นใจว่าเขาจะเป็นเทพบุตรฆาตกรและจะเริ่มตามล่าทารกที่คนไม่ต้องการได้แล้วซูซานไม่เคยรู้มาก่อนว่ามาร์คเจออะไรมาบ้างซูซานเข้าใจว่ามาร์คไปอยู่ในครอบครัวที่ดีมาร์ครู้สึกเดือดดาลมากขึ้นเขาบอกว่าเขาติดตามชีวิตซูซานมาโดยตลอดเขารู้ว่าเธอเป็นคนยังไงเธอไม่เคยคิดถึงเขาเลยแต่ซูซานบอกว่าไม่จริงมาร์คถามว่าพ่อจริงๆเขาเป็นยังไงซูซานให้คำตอบไม่ได้ มาร์คเลยมากระชากร่างของซูซานและเขย่าตัวเธออย่างแรงด้วยความคลุ้มคลั่ง จากนั้นมาร์คก็เริ่มพลิกนาฬิกาและตั้งคำถามกับซูซานใหม่ มาร์คอยากรู้ว่าซูซานคิดยังไงบ้างตอนที่ทิ้งเขา ซูซานบอกว่าเธอจำไม่ได้ เธอจำได้แค่ว่าพ่อของเธอบอกว่าพวกเขาไม่พร้อมเลี้ยงเด็ก ซูซานในตอนนั้นเลยตัดสินใจยกมาร์คให้พ่อแม่บุญธรรม มาร์คบอกว่าซูซานไม่รู้เลยว่าพวกอดัมนั้นทำอะไรบ้าง เขาถูกอดัมล่วงละเมิดมาบ่อยมาก จากนั้นมาร์คก็เดินไปปิดไฟและเข้ามาหาซูซาน ซูซานคิดว่าเธอจะโดนล่วงละเมิด แต่มาร์คแค่แกล้งเธอเท่านั้น มาร์คมาคุยกับซูซานต่อ เขาต้องการจะเข้าใจสัมผัสความเป็นแม่ เขาไม่เคยรับรู้เลย จริงๆเขาไม่ควรมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ ซูซานเลยบอกว่าเธออยากจะช่วยมาร์ค เธอจะดูแลมาร์คเอง แต่มาร์คก็ต้องมอบตัวก่อน มาร์คขอสัญญากับซูซานว่าเธอจะดูแลเขา ซูซานตอบตกลง มาร์คเดินไปหยิบมือถือของซูซานและกดโทรหาตำรวจก่อนจะให้ซูซานคุยสาย ซูซานรีบบอกตำรวจว่าตอนนี้เหตุร้ายเกิดขึ้นกับเธอ และมีฆาตกรอยู่กับเธอ มาร์คนิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะกดวางสาย เขาทำหน้านิ่ง และถามซูซานว่าเขาเป็นฆาตกรจริงหรอ หรือคนที่เป็นฆาตกรคือซูซานกันแน่ เพราะเธอทิ้งเขา หากซูซานไม่ทิ้งเขา เขาก็คงไม่มีวันทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้ และคงจะไม่มีใครต้องมาตายเพราะเขา ซูซานบอกว่าเธอไม่รู้ เธอไม่อยากให้มาร์คต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ มาร์คเองเริ่มกดดัน เขามานั่งข้างซูซานก่อนจะให้เธอดื่มน้ำ จากนั้นเขาก็บอกเธอว่าเขาอยากได้สัมผัสของคนเป็นแม่ เขาอยากใช้ปากสัมผัสหน้าอกของซูซาน ซูซานทำหน้านิ่งก่อนจะบอกให้มาร์คทำได้เลย เมื่อมาร์คได้ยินแบบนั้น ก็ปลดกระดุมเสื้อซูซานและเริ่มใช้ปากสัมผัสหน้าอกของซูซาน ตอนนั้นเองซูซานก็เอื้อมมือไปหยิบนาฬิกาทรายก่อนจะฟาดไปที่หัวของมาร์คเต็มแรง ร่างของมาร์คล้มลง แต่ซูซานก็ได้ฟาดลงไปอีกครั้ง มาร์คนิ่งไปพักหนึ่ง ซูซานพยายามลุกจากเก้าอี้ แต่ขาของเธอถูกมัดไว้ เธอเลยหงายเก้าอี้ให้ล้มลง และรูดขาออกจากที่มัดได้สำเร็จ ซูซานพยายามวิ่งออกไปจากห้อง แต่มาร์คขวางร่างเธอไว้ ทั้งคู่ล้มลงไปด้วยกัน มาร์คมัดมือของซูซานอีกครั้ง แต่ตอนนั้นเองซูซานที่ใช้ iPhone ก็ตะโกนบอกให้ซีริโทรหาเฟเดริก มาร์คเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ มาร์คเขารีบวิ่งไปหามือถือของซูซาน ส่วนซูซานก็รีบวิ่งออกไปจากห้อง ซูซานวิ่งไปห้องเอกสาร เธอรีบล็อกห้อง มาร์ควิ่งตามมา แต่เข้าไปในห้องไม่ทัน ซูซานหันไปเห็นช่องแอร์ เธอพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือผ่านช่องแอร์ เพื่อหวังว่าเสียงของเธอจะถูกส่งออกไป เสียงของซูซานถูกส่งไปยังห้องที่มีแม่บ้านทำความสะอาดอยู่ แต่แม่บ้านใส่หูฟังเธอเลยไม่ได้ยิน ซูซานยังคงตะโกนต่อไป มาร์คที่อยู่หน้าห้องได้ยินเสียงซูซานตะโกนขอความช่วยเหลือ เขาก็เลยทำเสียงล้อเลียนซูซาน ซูซานหันไปเห็นเครื่องถ่ายเอกสาร เธอรีบใช้ปากคาบปากกาเขียนขอความช่วยเหลือ ระหว่างนั้นมาร์คก็พยายามพังประตูเข้ามา ซูซานเมื่อเขียนข้อความเสร็จ เธอก็รีบส่งแฟกซ์ไปให้เฟเดริก ตอนนั้นเองมาร์คก็ทำลายประตูห้องเข้ามาได้พอดี เขารีบลากตัวซูซานกลับมาพร้อมกับฉีดยาบางอย่างใส่ร่างของเธอ มาร์คหยิบมือถือของตัวเองออกมา และเปิดคลิปวิดีโอในมือถือให้เขาดู เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเจอกับรีเบคก้ามาแล้ว ซูซานกลัวมากแต่ฤทธิ์ยาที่มาร์คฉีดใส่เธอทำให้ซูซานหมดสติไปในที่สุด ซูซานได้สติอีกครั้ง และพบว่าเธอถูกขังอยู่ในที่แคบ เสื้อผ้าเธอหายไป และร่างของเธอก็ถูกมัด ซูซานพยายามกระแทกตัวออกมาจนออกมาจากที่แคบได้ ปรากฏว่าเธอถูกขังอยู่ท้ายกระโปรงรถ และเธอเหมือนจะอยู่ในลานจอดรถแห่งหนึ่ง ซูซานเห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินมา เธอเลยรีบวิ่งไปหาเพื่อจะขอความช่วยเหลือ แต่ปรากฏว่าร่างนั้นคือมาร์คที่เอาชุดของเธอมาใส่ และใส่วิกเพื่อปลอมตัวนั่นเอง มาร์คเมื่อเห็นซูซานก็ตกใจมาก เขาโจมตีซูซานจนเธอหมดสติอีกครั้ง ก่อนที่จะลากร่างของเธอไปไว้ที่ท้ายรถดังเดิม รถของมาร์คขับออกไปนอกเมืองไกลที่ที่มีคนอยู่ ซูซานตื่นขึ้นมา และพบว่าตัวเองอยู่ในกระท่อมกลางภูเขาหิมะ ขาของเธอถูกล่ามโซ่ไว้ รอบๆมีผ้าเกี่ยวกับหญิงตั้งครรภ์ อุปกรณ์ผ่าตัด รวมถึงมีตัวอ่อนทารกอยู่ ซูซานพยายามหาทางออก แต่ตอนนั้นเองมาร์คก็เปิดประตูเข้ามา และบอกว่ายินดีต้อนรับสู่บ้านของเขา ซูซานรีบถามหารีเบคก้า แต่มาร์คไม่บอก เขาเอาหนังสือของซูซานมาอ่าน ซูซานเลยตะโกนหารีเบคก้าอีกครั้ง มาร์คเลยลุกขึ้นมาและเปิดประตู เมื่อซูซานมองออกไปก็พบกับร่างของรีเบคก้าที่ยืนหันหลังอยู่ ซูซานได้เห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก เธอขอร้องให้มาร์คปล่อยรีเบคก้าไป แต่มาร์คไม่สนใจ เขาหยิบขวานและมีดขึ้นมา เขาเอามีดโยนเข้าไปในเตา ก่อนจะถือขวานและเดินไปยังร่างของรีเบคก้า ซูซานตกใจมาก เธอพยายามตะโกนสุดเสียงให้รีเบคก้าหนี แต่เหมือนรีเบคก้าจะไม่ได้ยิน ซูซานมองไปยังเตาไฟ เธอเห็นมีดถูกเผาอยู่ ซูซานตัดสินใจเอามือยื่นเข้าไปในกองไฟเพื่อหยิบมีดออกมา เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ก็เอามีดออกมาได้สำเร็จ เธอใช้มีดปลดพันธนาการของเธอ ก่อนจะรีบวิ่งออกไปในทุ่งหิมะ เมื่อวิ่งไปไม่นาน ซูซานก็พบกับมาร์คและรีเบคก้ายืนด้วยกันที่ริมหน้าผา ซูซานรีบย่องไปข้างหลัง และใช้มีดแทงเข้าที่ช่วงคอของมาร์ค จากนั้นเธอก็รีบมาดูรีเบคก้า แต่ปรากฏว่าร่างของรีเบคก้าเป็นแค่หุ่นฟาง มาร์คไม่ได้จับตัวเธอมา มาร์คหันมามองซูซานด้วยความเสียใจ เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากเป็นลูกที่ถูกทิ้ง เพราะการถูกแม่ทิ้ง มันก็เหมือนกับว่าเขาตายอยู่ทุกวัน เมื่อพูดจบ มาร์คก็กระโดดลงหน้าผาไปต่อหน้าต่อตาซูซาน ซูซานตกใจมาก แต่ก็พยายามหาทางกลับบ้าน เธอเจอรถบรรทุกจึงรีบโบกรถเพื่อขอให้ไปส่งเธอในเมือง ที่สถานีตำรวจ ซูซานมาให้ปากคำกับตำรวจหนุ่มที่ชื่อบิยอน บิยอนเข้ามาด้วยท่าทีลำบากใจ ซูซานถามหาเฟเดริกและรีเบคก้า แต่บิยอนให้เธอไปพบไม่ได้ บิยอนเริ่มเอาหลักฐานทั้งหมดมากางให้ซูซานดู ตั้งแต่ภาพถ่ายและสิ่งของที่เขาเจอในกระท่อม ปรากฏว่าในกระท่อมนั้นมีเพียงลายนิ้วมือของซูซานเพียงคนเดียว อีกทั้งซูซานให้การว่าเธอถูกจับไว้ท้ายรถ ภาพจากกล้องวงจรปิดก็มีการบันทึกว่ารถของเธอมีผู้หญิง ซึ่งคาดว่าเป็นตัวเธอเองเป็นคนขับ ซูซานรีบแย้งว่านั่นคือมาร์คที่ใส่วิกและเอาชุดของเธอไปใส่ เธอถูกมาร์คลักพาตัวและทำร้าย โดยมาร์คเอารีเบคก้ามาเป็นตัวล่อเธอ บิยอนเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เอาภาพของคริสตินและเหยื่อในคดีฆาตกรรมที่ถูกผ่าลูกออกมาให้ซูซานดู ปรากฏว่าทุกคดีจะมีข้อความเลือดเขียนไว้ ทุกข้อความตรงกับคำในไดอารี่ของซูซาน อีกทั้งเลือดที่นำมาเขียนยังเป็นเลือดของซูซานอีกด้วย ซูซานเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก บิยอนบอกว่าคดีแรกเกิดขึ้นในโรงแรมที่ซูซานไปประชุมงาน ซูซานพยายามคิดทบทวน เธอเริ่มจำได้ ว่าเธอไปที่โรงแรมนั้นจริงๆ แต่ที่โรงแรมนั้นมีเจ้าหน้าที่แปลกๆคนหนึ่ง เมื่อซูซานจำภาพได้ พนักงานคนนั้นก็คือมาร์คนั่นเอง มาร์คแอบเข้าไปในห้องของซูซานเพื่อเก็บเส้นผมและตัวอย่างเลือดของเธอจากผ้าอนามัย เพื่อนำไปใช้สร้างหลักฐานว่าซูซานเป็นคนฆ่าผู้หญิงเหล่านั้น ซูซานรีบบอกว่ามาร์คเป็นคนวางแผนทั้งหมด เพราะมาร์คมักจะใส่ถุงมืออยู่เสมอ ในห้องทำงานของซูซาน มาร์คก็ทำทุกอย่างให้อยู่ในสภาพเดิม บิยอนแย้งว่าไม่เคยมีใครเห็นมาร์คมาก่อน ซูซานน่าจะเป็นคนฆ่าโจฮันด้วย ที่ไม่มีใครเห็นมาร์คเพราะเขาวางแผนทำลายภาพในกล้องวงจรปิดหมดแล้ว เป้าหมายของมาร์คก็คือการให้ซูซานกลายเป็นฆาตกรแทนเขานั่นเอง ซูซานก็ถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรม พร้อมกับนำตัวขึ้นศาลและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในสปอยภาพยนตร์เรื่องต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ